เรื่องลับวิญญาณหลอน
เจอดี ที่ศูนย์ฝึกภาคสนาม ท่านผู้ฟังเคยเรียนวิชาทหารไหมครับ ผมเองนั้นได้รับการเล่าประสบการณ์ ในระหว่างที่ฝึกภาคสนาม ของนักศึกษาวิชาทหารท่านหนึ่ง ที่มีชื่อว่าคุณคชา คุณคชานั้นเล่าให้ฟังว่า ผมเป็นนักศึกษาวิชาทหาร หรือที่เรียกง่ายๆว่ารด.ในปีที่แล้วนั้นผมได้ไปฝึกภาคสนามประจำปีที่ศูนย์ฝึกแห่งหนึ่ง ในจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกที่อยู่ท่ามกลางป่าเขา ห่างจากหมู่บ้านพอสมควร การฝึกภาคสนามนี้ใช้เวลาประมาณทั้งหมดสามวันสองคืนครับ ในคืนแรกผ่านไปในอย่างสนุกสนาน โดนครูฝึกนะแดก ต้อนรับกันละนาวเลยละครับ คำว่าแดกหมายถึงการทำโทษครับ และในการฝึกเนี่ยจะมีการเข้าประจำสถานีต่างๆ ตอนกลางวันก็จะเป็นสถานีที่สอนเรื่องเกี่ยวกับการโจมตี การใช้อาวุธ เข็มทิศ กระโดดหอ ส่วนตอนกลางคืนเนี่ยจะมีอยู่สถานีหนึ่งครับ ที่เขาเรียกกันว่า เล็ดลอด หลบหนี ในสถานีนี้เนี่ย มันจะตั้งอยู่บนเขา ทางขึ้นไปยังสถานีทั้งสองทางเนี่ย มันจะเป็นป่าที่รกทึบมาก แต่ว่า ไม่ชันมากนะครับ บรรยากาศมันน่ากลัวมากในตอนกลางคืน จากค่ายขึ้นไปถึงสถานีระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรกว่าๆ ตอนไปนะครูฝึกจะเดินนำหน้า พวกเราก็จะเดินตามๆกันไปเป็นหมวด ในระหว่างที่ทางครูฝึก กำลังฝึกนั้นนะครับ ก็จะเตือนเสมอว่าห้ามปากพล่อย หรือว่าอย่าลองของท้าทาย ในตอนกลางคืนเนี่ยเจออะไรนะก็ให้เงียบไว้ครับ แล้วก็เดินตามเพื่อน อย่าให้หลงกัน พวกผมนะฟังอย่างนั้นก็รู้สึกแปลกๆ แต่ก็ไม่กล้าถามอะไร พอถึงสถานีก็จะเป็นลานกว้างๆให้นักศึกษานำมารวมพลเพื่อรับการฝึก สถานีนี้เขาจะสมมุติว่าทุกคนจะถูกจับเป็นเฉลย ครูฝึกก็คือฝ่ายตรงข้าม แล้วก็จะปล่อยให้นักศึกษานั้นวิ่งหลบหนีครูฝึกลงจากเขากลับไปที่ค่ายกัน จะมีครูฝึกอยู่คนหนึ่งครับ เป็นคนจุดประทัดให้สัญญาณปล่อยตัว ตลอดทางจากสถานีถึงค่าย จะมีเชือกขึงตามต้นไม้ เพื่อบอกทางไม่ให้พวกเราหลง หลังจากสิ้นเสียงประทัด หมวดผมนั้นเป็นหมวดแรกที่ต้องวิ่งลงเขา ในหมวดที่มีทั้งหมด สิบแปด นายครับ ก็พากันวิ่งออกจากสถานีเพื่อไม่ให้ครูฝึกจับได้ ด้วยความที่เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง พวกเราก็เลยมองเห็นทางแล้วก็สัญลักษณ์เชือกได้ง่าย ผมเนี่ยเป็นหัวหน้าหมวด ต้องวิ่งหลังสุดเพื่อควบคุมเพื่อนข้างหน้าไม่ให้วิ่งแตะกัน หมวดผมนี่วิ่งมาเกือบจะถึงกลางทางอยู่แล้วล่ะ อยู่ๆผมเองเกิดปวดท้องฉี่ขึ้นมา ก็เลยแวะข้างทางครับ แต่ไม่ได้บอกเพื่อนๆที่วิ่งกันอยู่ข้างหน้าให้รอ เพราะผมเองนะคิดว่ามันนิดเดียวเท่านั้นเองยังไงผมก็วิ่งทัน หลังจากเสร็จแล้ว ในระหว่างที่ฉี่เสร็จกำลังที่จะรูดซิปกางเกงผมอ่ะเผอิญไปได้ยินเสียงดังมาจากในป่า มันเป็นเสียงไอเหมือนกับเสลดติดคอครับ เหมือนคนป่วยอะไรแบบนั้นเลย แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร คิดว่าคงจะเป็นครูฝึกที่คอยแอบดูแล แล้วผมก็ออกวิ่งต่อ กะว่าจะวิ่งให้ทันเพื่อนๆข้างหน้านะ แต่วิ่งไปเท่าไหร่ก็ไม่เห็นใครแล้วล่ะครับ ทั้งทั้งที่เพื่อนผมมาวิ่งนะไม่เร็วกันเท่าไหร่เลย เพราะกลัวว่ามันจะแตกแถวหลงกันก่อน ตอนนั้นในใจผมเริ่มกลัวละ คิดว่าจะรอหมวดสองที่วิ่งตามมาแล้วค่อยไปพร้อมกันดีกว่า ในขณะนั้นเองผมได้ยินเสียงเท้านับสิบวิ่งมาจากข้างหลัง พร้อมกับเสียงนับเก้าซ้ายขวาซ้าย เป็นระเบียบพร้อมเพรียงกันมาก ผมคิดว่าคงเป็นหมวดสองที่วิ่งตามมาแล้วนับเก้าเพื่อไม่ให้หลงกัน ผมก็เลยหลบทางให้เขาไปก่อน แล้วก็วิ่งตามหลังไป ในระหว่างทางด้วยความที่เป็นป่ารกทึบ เงาต้นไม้นะมันก็บังแสงจันทร์เกือบจะตลอดทางครับ ทำให้ผมไม่เห็นหน้าหรือว่าเห็นเครื่องแบบที่พวกเขานั้นใส่กัน ผมวิ่งตามมาได้ไม่เท่าไหร่ ผมก็เริ่มสังเกตว่าข้างทางที่วิ่งน่ะมันไม่มีเชือกนำทางแล้ว แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร คิดว่าคนข้างหน้าคงรู้ทาง ผมก็เลยวิ่งตามพวกเขามาแบบไกลพอสมควรครับ จนมองเห็นพื้นที่โล่งข้างหน้าก็เริ่มอุ่นใจ ก็น่าจะถึงค่ายแล้วล่ะ แต่พอถึงที่โล่งพ้นเงาต้นไม้แสงจันทร์สาดส่องเข้ามาที่เครื่องแบบของกลุ่มที่อยู่ข้างหน้า มันกลับไม่ใช่เครื่องแบบของรอดอนะสิครับ แต่มันคือเครื่องแบบของทหาร ผมถึงกับอุทานออกมาเลยครับว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่รอดอ เท่านั้นแหละ กลุ่มทหารที่อยู่ข้างหน้าผมมันก็หยุดนิ่ง พร้อมกับหันกลับหลังหันมามองที่ผมเป็นตาเดียวกันเลย ใบหน้าของทุกคนที่อยู่ตรงหน้าผมนะทำให้ผมเป็นคนลุกวาบตั้งแต่หัวจดเท้า บางคนมีแผลเวอะหวะ เบ้าตากลวงโบ ใบหน้ามีรอยไฟไหม้ บางคนแขนขาด ร่างเต็มไปด้วยเลือด พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยมาแต่จมูก แล้วที่สำคัญ คนพวกนั้นมันอยู่ห่างจากผมไม่ถึงสองเมตรครับ พวกเขาเริ่มหัวเราะ ส่วนผมน่ะรีบกลั้นใจกลับหันหลัง แล้วก็วิ่งหนี แต่ที่ต้องช็อกอีกทีนึงเพราะว่าทางที่เมื่อกี้มันมาเรียบๆอยู่เนี่ย แต่ตอนนี้มันกลับเป็นพงหญ้าไปแล้วผมวิ่งฝ่าไปแบบไม่คิดชีวิตด้วยขาที่สั่นแทบจะหมดแรงล้มลง ใจคืออยากจะช็อกแล้วก็ให้มันสลบไปถึงเช้าไปเลย แต่ก็ทำไม่ได้ครับวิ่งแหกปากมั่วไปหมด พร้อมกับเสียงหัวเราะที่ก้องในหัวตลอดเวลา มีเสียงหอบเหมือนคนกำลังวิ่งตามมาอยู่ติดๆทุกฝีก้าวผมน่ะกลัวจนน้ำมูกน้ำตาไหลคิดถึงครูฝึกคิดถึงเพื่อนๆมาก ได้แต่ฟูมฟายร้องไห้จนเสียงหัวเราะค่อยๆเบาลงแล้วก็เงียบหายไป แล้วผมก็วิ่งมั่วมาจนกระทั่งถึงที่แห่งหนึ่ง มันเป็นสระน้ำอยู่กลางป่า ทำให้ผมวิ่งต่อไปไม่ได้ ผมมานั่งพักหายใจสักพักหนึ่งอยู่ๆก็มีชายใส่ชุดเครื่องแบบทหาร ถือตะเกียงเดินมาจากข้างๆสระ ผมเองก็คิดในใจแล้วครับว่าใครมันจะมาอยู่กลางป่าแบบนี้วะ นี่มันยังหนีไม่พ้นอีกเลยวะเนี่ย ตอนนั้นร่างกายทั้งเหนื่อยทั้งกลัวไปหมดแล้วขาสั่นแทบไม่มีแรงจะวิ่งต่อแล้ว แต่แสงจากตะเกียงอ่ะมันส่องให้เห็นหน้าชายวัยกลางคนผิวเข้มรูปร่างน่ะอ้วนท้วม ใส่ชุดทหารแบบเต็มยศ ผมดีใจมากครับตอนนั้นคิดว่าคงเป็นครูฝึกมาเดินแถวนี้ แล้วชายคนนั้น ก็พูดด้วยน้ำเสียงแหบแห้งว่า รอดอ มาทำอะไรอยู่ที่นี่ และเพื่อนมึงน่ะไปไหนกันหมด ผมตอบไปด้วยเสียงสั่นๆนะครับว่า ผมลงจากเพื่อนมาครับ ด้วยความกลัวว่าครูฝึกจะสั่งแดกผม ผมก็เลยไม่กล้าบอกว่า ผมมาตามคนอื่นที่ไม่ใช่หมวดของตัวเองนะ จนกระทั่งหลงทาง แล้วชายคนนั้นก็บอกกับผมว่า ตามกูมา สั้นๆแล้วก็เดินนำหน้าผมไป แต่ที่แปลกก็คือตลอดเวลาที่ผมเดินตามชายคนนี้ ผมไม่ได้ยินเสียงเหยียบใบไม้หรือกิ่งไม้จากเขาเลย ผมเดินตามมาได้สักพักหนึ่งก็เริ่มเห็นเชือกที่ครูฝึกนะขึงไว้กับต้นไม้เพื่อนำทางให้นักศึกษา และก็ชายคนนั้นก็บอกว่า ไปได้แล้ว อย่าให้กูเห็นอีกนะว่ามึงอะ มาเดินเพ่นพ่านอีกนะเว้ย ไม่งั้นน่ะโดน พูดจบเขาก็เดินกลับเข้าไปทางเดิม ผมได้แต่สงสัยว่าเขานี่เป็นใคร แต่ในใจตอนนั้นไม่อยากอะไรแล้วล่ะครับอยากกลับไปหาเพื่อนๆแล้วผมก็เดินตามเชือกจนกลับไปถึงค่าย เห็นทุกคนนั้นกลับมานั่งรอเช็คชื่อกันหมดแล้วเหลือแต่ผมคนเดียว แล้วผมก็โดนครูฝึกสั่งแดกไปตามระเบียบเพราะว่าหลงทาง ผมไม่ได้แต่เก็บเรื่องนี้เอาไว้ไม่ได้เล่าให้ใครฟังทั้งนั้น กลัวว่าเพื่อนมันจะหาว่าผมบ้า จนถึงเวลากลับครูฝึกสั่งเลิกแถวแล้ว ก่อนกลับเนี่ย ผมมีโอกาสได้ไปถามครูฝึกคนหนึ่งเรื่องประวัติของที่นี่ เขาเองนะบอกว่า สมัยสงครามมันมีทหารตายจำนวนมาก ที่นี่ก็คือที่สำหรับลำเลียงศพกลับบ้านเกิด จะมีลานโล่งๆกลางป่าไว้จอดเฮลิคอปเตอร์ และก่อนกลับเนี่ย ก็จะทำความสะอาดศพที่สระน้ำไม่ไกลจากตรงนั้น แล้วก็ชี้ไปทางสระน้ำที่อยู่ในป่า ซึ่งมันก็เป็นทางเดียวกับที่ผมน่ะไปเจอชายคนนั้นครับ ซึ่งสระแห่งนี้ ครูฝึกกับชาวบ้านในละแวกนั้นน่ะเขาเรียกกันว่า บ่อล้างศพ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมด กราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ